พยัญชนะไทย กี่สิบสี่ตัว กอไก่ถึงฮอนกฮูก พยัญชนะไทยมี 44 ตัว กอไก่ถึงฮอนกฮูก กอเอ๋ย กอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า ไข่ ขอขวด คอควาย คอคน ฆอระฆัง นอหนู กอจาน กอจานใช้ดี ขอขิง ขอขาน ช้างน้อยเล่นบอลด้วย กอโก้ คอคือ ยอมหญิง ดอกกระดา กอปะกะ ขอขาน คอนำมุโค กับผู้เข้า นอนีน ดอเด็ก กอเต่า ขอขุน คอทหาร กอคน กอคนนี่ กีแดงคือข้า กีขาวกากหนา น้ำเงินงามกามพระมหากษัตริย์ไทย นอหนู นอหนูขวะไขว่ บอใบไม้ บอใบไม้คาบขน ปอปลา ปอปลากากลม ผอผึ้ง ผอผึ้งคำรัน กอกา กอกาคนคาน พอพาน พอพานวางกั้น กอกัน กอกันกะอากัน ภอกำเภา ภอกำเภากามใบ มอม้า มอม้า ฮี่กอกเกาะ ฮี่กอกเกาะ มอม้าคือคะ อุ๊ย ยอยักษ์เขี้ยว ใหญ่ ใหญ่ไหม รอเรือพายไป นี่
เอาใบรับรองแพทย์ไปให้เขา
ลอลิง ไก่ลาว นี่ลอลิง อุ้ย กันแดงด้วยลอลิง ก้อนกึกกำปมแม่ก็โกกะดีมากแค่มือไม่ค่อยอยู่นิ่งเหลือเกิน มือกันหวั่นไหว วอแหวนลนยาวะ กอกะลา เงียบเหงา นี่เงียบเหงาจริงๆ เลย กอฤๅษี โอ้ กอฤๅษี หนวดยาวจริงๆ เด้อ ดูหนวด กอเกือ ดาวกิกิน ดาวคะนอง หอหีบ ไก่ผ้า แก่ตอนนี้ไม่มีผ้า อ่ะ วะ ลากุลา ภาพยนตร์ ออ่างก็มีน้ำเนืองนองเลย อันนี้ก็ของบินหน่อยเลย ปิ้ว อะไรเว็บวะ โนฮูกบินได้ไหม อ๋อ บินได้ไปเกาะอยู่ <laughs> ฮอนกฮูก กาโก นี่ก็คือพยัญชนะไทยนะครับ มี 44 ตัว เดี๋ยวเราก็มา แยกการกำกลให้ดู รอติดตาม โอ้ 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 แม่บักคำ เอ็มแพะหล่น โอ้ เอ็ม เอ็ม รอติดตาม EP ความสนุกต่อไป ใครเกินนี้ บะคำบะกม บะ เอ้ย อ่านว่าอะไร บะคำปะกมคำไทย ข้อของภาษาไทยแก่ก็เพี้ยนภาษาไทยอยู่ และคุมความสนุกเฮฮาต่อเนื่อง วันกองกลับไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ